เขาชอบไลฟ์ตลอดเวลาไงนะครับ เขาชอบไลฟ์ชอบโชว์ไว้เห็นนะ ไปกินข้าวก็ไลฟ์โชว์นู่นนี่นั่น บางอย่างมันก็ไม่ควรถูกไหมล่ะ เออ บางอย่างก็ไม่ควร <laughs> ไม่ควรโชว์อะ แต่เขาก็โชว์ไง พอโชว์เขาก็เห็นกัน พอเห็นกันเขาก็ต้องมาพูด ว่ามันเป็น มันไม่ถูกต้อง บางอย่างมันก็ไม่ถูกต้องไง นั่นแหละ เออ ถ้า ถ้าไม่โชว์ไม่อะไรเลย ก็ไม่ได้มีปัญหานะ เออ เอาจริงๆ เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก เพราะไม่มีใครมาบอกอยู่แล้วใช่ไหม แต่นี่เขาดันโชว์ พอโชว์ปุ๊บเขาเห็นกัน เอาว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ถูกนี่ อะไรอย่างเงี้ย อืม ถูกต้องครับผม ใครที่มีเกี่ยว เกี่ยวข้องอ่ะ ก็เดือดร้อนไปด้วย เสียเงินเสียทองอาจจะโดนคดงคดีไปร่วมไปด้วย เห็นไหม เอฟ ซี ก็เห็นนี่ อืม ใครที่มามีส่วนร่วมอ่ะ มีส่วนเกี่ยวข้อง จะโดนไปด้วยอ่ะ เอฟ ซี <laughs> เขาต้องคิดแล้วว่า โอ้โห คนบุคคลนี้เป็นคนอันตรายเว้ย อยู่ด้วยไม่ได้เลย ร่วมด้วยไม่ได้เลยนะ มีประเด็นมีปัญหาขึ้นมาทันที เออ เลยมีหลักฐาน มันมีหลักฐานก็เพราะคลิปของเขานั่นแหละ เออ หลักฐานก็มาจากของเขาทั้งนั้นนะ ใช่ไหม คิดถูกแล้วใช่ไหม ก็นั่นสิคุณประสงค์ คนแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันนะ เออ เขาอยู่กันหลายคนที่ช่องอ่ะนะครับ เขาก็แต่ก่อนเวลาเขามาทำบุญเนี่ย เขาก็มา มานะ ปีนั้นอ่ะ เห็นเขามาอยู่ เออ เขาก็มาหลายคนอยู่ แต่ครั้ง ครั้งนี้นะ คิดว่าถ้าเกิดเขาจัดขึ้นมาอีก แอดว่าจะไม่มีใครมานะ เออ เพราะว่าเพื่อนมันน้อยลงแล้วไง เขาไม่กล้ามา อืม พอมาแล้ว พออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ขนาดตอนที่ทำบุญใช่ไหม เออ ขนาดนั้นก็ยังมีเรื่องมีราวเลย <laughs> ตีกันระเบิดเถิดเทิงใน เอฟ ซี นะครับนะ เออ แม่งานใหญ่งานช้างอะ เอฟ ซี ตีกัน อ่า แล้วก็รถเลิศหายกัน โอ้โห เป็นไงนะ ระเบิดเถิดเทิง วิ่ง วิ่งหนีกัน โอ้โห จ้าละวันคืนนั้นน่ะ เป็นคืนวินาศสันตโลจริงๆ หมาเห่ากันเกลียวเลย <coughs> เออ เห็นไหม แล้วก็ก็เห็นพฤติกรรมไง เห็นพฤติกรรม เห็นการกระทำแล้วเขาก็อยู่ด้วยไม่ได้แล้ว ออกดีกว่า เออ พอเขาออกไปเนี่ย เห็นไหม ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเขา ออกไปแล้ว มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่ง เอ่อ ไม่มีใครทำอะไร ก็ไม่มีปัญหา เห็นไหม ไม่มีใครไปด่าอีกต่างหาก <laughs> เออ เห็นไหม ไม่มีใครไปสนใจด้วย ไม่มีใครด่าด้วย โอ้ ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว โอ้โห มีปัญหาตลอด เออ มีคนเข้าไปด่าอีกต่างหาก โอ้ เยอะแยะนะครับ ถ้าเขาทำในสิ่งที่ถูก มันไม่ได้มีปัญหาเลยนะ อืม รู้จักเพราะตัวละครตัวดังๆแล้ว ตัวรองไม่รู้จักเลย ใช่เด่นๆนะ น้ำผลไม้ <laughs> เออใช่ไหมพี่หญิง เออไลฟ์สดอันนั้นมันก็เสียอยู่แล้วถูกไหมอย่างนั้นมันก็ผิดไง ใช่ไหมล่ะ ไม่ควรจะโชว์ใช่ไหม เออแล้วแล้วสมมุติว่าไปไปกินข้าวเนี่ยนะครับไปกินข้าวแล้วไปสั่งอาหารใช่ไหมแล้วก็สั่งเบียร์มาด้วยเนี่ยใช่ไหมเขาก็รู้กันอีกอ้าวฟาดเบียร์กันนี่หว่าไอ้ฟาดเบียร์ตรงนั้นมันไม่ได้ผิดนะแต่ว่าขับรถนี่สิ <laughs> อะเขาก็ต้องเล็งไปว่าเอ้าแล้วใครขับรถวะเนี่ยคุณฟาดเหล้าฟาดเบียร์กันเนี่ยเห็นไหมมันก็ถึงโชว์ให้เห็นว่าเอ้ยคุณก็ไม่น่าไปสั่งโชว์ให้เขาเห็นแบบนั้นใช่ไหมว่าคุณไลฟ์สดเนี่ยคุณไม่น่าจะไปไลฟ์เอาพูดง่ายๆเนี่ยเอาจริงๆ ถ้าคุณไม่ไลฟ์เนี่ย แล้วก็ไปสั่งใน อ่าแล้วคิดดูที่เด็กเสิร์ฟเขาก็ซื้อนะครับเขาก็ทวน เมนูสิว่ามีอะไรบ้างอ่ะ <laughs> คุณอาจจะกระซิบบอกเขาไปสองขวดนะเออ แต่เด็กเสิร์ฟก็ทวนนี่ไงเออก็ทวนมันเข้าไมค์ไงนะ อ๋อสองขวดใช่ไหมโอเคจัดให้ มันก็รู้อะไรไง เออคือสิ่งที่มันไม่ควรน่ะมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยนะแอดว่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะดอกอ้อแอดก็งงเหมือนกันนี่แหละ จะไปช่วยคดีนั้นช่วยให้พ้นได้ยังไงแต่เมื่อคุณไปร้องว่าเขาลุกป่าเหมือนกันถูกไหม <laughs> นะโคตรตลกเลยนะ เอฟ ซี นะแอดก็ไม่เข้าใจมันก็ทำไมก็ทำแบบนี้ถูกไหม เออคุณจะไปช่วย ให้ให้ลูกความคุณรอดเนี่ยแต่คุณไปร้องอีกฝ่ายหนึ่ง นะว่าลุกป่าแต่คุณจะช่วยให้คนนี้รอดรอดจากการลุกป่า มันจะอยากช่วยยังไงวะเนี่ย นะ เออถ้าช่วยตรงนี้ว่าไม่ผิดนะ คุณไปร้องเขาลุกป่ามันก็ไม่ผิดเหมือนกันนะ ถูกไหมล่ะ เอออันนี้มันดูน่าผิดกว่ามากมากกว่าเยอะเพราะอะไรมันมีหลักฐานไง หลักฐานมันฟ้องอยู่ไงฟ้องด้วยภาพอะแต่ของชาวบ้านเขาไม่มี แอดไม่เห็นก็มีหลักฐานไม่มีภาพไม่มีอะไรสักอย่าง มันก็ต่างกันเยอะไหม อ่า คุณบรรจงนะครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ กินข้าวหรือยังก็เดี๋ยวลงไลฟ์นี่แหละนะครับ เอฟ ซี ลงไลฟ์ก็คงจะกินข้าวนะครับ ใช่ ไม่รู้เหมือนกันเอาหน้าที่ไหนไปช่วย <laughs> เอาดูแค่สามเหลี่ยมทองคำกันแล้วกัน เอฟ ซี ก็ดูกันสั้นๆน่ะ อันเนี้ยโอกาสจะชนะเนี่ย มีมากกว่าเยอะ เยอะมากๆเลยล่ะ เอาพูดง่ายๆมีโอกาสชนะ นะ ไม่ได้ออกมาในรูปแบบนี้ด้วยซ้ำไป อันนั้นน่ะไม่มีโอกาสชนะเลยเอาพูดง่ายๆแต่อันนี้มีโอกาสชนะสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย เออ ก็คิดดูเอาแค่ง่ายๆไม่ต้องคิดมาก แค่นี้ก็พอ เออ นะ คิดกันตรงนี้ ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นนะ คิดไกลๆ คิดทางอื่นน่ะ เออ ถามว่า เอ่อ ชาวบ้านเขาเป็น เป็น เอ่อ ปฏิปักษ์กับใครอ่ะ เออ ปฏิปักษ์กับใคร เป็นชาวบ้านอ่ะ เขามีปัญหากับใครไหม ไม่มี ไม่เห็นมันจะมีกับใครเลยนะ ชาวบ้านเขาก็อยู่ของเขานะ เขาไม่ได้ไปด่าใคร ไม่ได้ไปแซะใครสักคนหนึ่ง <laughs> เออ เขาก็ไม่ได้เป็นสายฟาดอีกต่างหากนะ ไม่เกี่ยวนะ เอฟ ซี เอ๊ะ ก็ไม่เคยเห็นใครสักที แต่นี่เขาก็อย่างว่า อืม ไปสร้างศัตรูกับชาวบ้านน่ะ ไปทำให้ชาวบ้าน เขาไม่ได้มี มีปัญหากับใครอะ ทำให้แก ทำให้ชาวบ้านเขามีปัญหา ก็งงๆนะ หนี หนีดีกว่าใช่ไหม เออ ใช่ไหม เราดูแล้วมันก็พิลึกพิลั่นเหมือนกันนะ เอฟ ซี เรื่องนี้นะ มันแปลกๆนะ ไปแก้ ไปแก้ข้อกล่าวหาอีกคนนึง แต่ไป แต่ไปกล่าวหาอีกคนนึง มันเป็นคดีเดียวกันนะ เอฟ ซี <laughs> เป็นคดีเดียวกันนะ เออ ไปช่วยอีกฝ่ายหนึ่งให้พ้นจากการบุกรุก แล้วก็ไปกล่าวโทษอีกคนนึงด้วยการบุกรุก อย่างเงี้ย เออ มันจะมั่วๆยังไงชอบคน แล้วคุณจะไปช่วยเขาได้ยังไง <laughs> ใช่ไหม เอฟ ซี มันเป็นเรื่องอะไรที่มันพิลึกพิลั่นจริงๆ คุณก็เอาไปสักอย่างหนึ่งก็ได้นะ เออ เอาสักเรื่องหนึ่ง อย่าไปเอาหลายเรื่อง แล้วมัน มันกลับกันเนี่ย เออ ไปเล่นงานเขา เอฟ ซี ก็คิดเอาแล้วกันว่ามัน มันตลกไหม เออ มันเป็นเรื่องที่ตลกนะ เอฟว่านะ จะไปแค่แก้ข้อกล่าวหาให้คนนี้ เป็นเรื่องรุกป่าใช่ไหม แต่ไปกล่าวหาอีกคนนึงรุกป่า เออ <laughs> เออ แล้วมันจะแก้ได้ไหมล่ะ เอฟ ซี มันแก้ไม่ได้นะ ตามหลักมันก็แก้ยะ ไม่ได้อยู่แล้ว ยากอยู่แล้ว อืม อย่างดีก็รับสารภาพไป แค่นั้นเอง อืม ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรอะ รับไปแค่นั้นแหละ ก็สู้กันไป อ่า ศาลท่าน ศาลไทฟงท่านจะตัดสินยังไงก็น้อมรับไปแค่นั้นเอง จบ อืม ใช่นะ ดอกอ้อ แอดก็งงไหมล่ะ <laughs> แอดมันก็ เอ้า แล้วมันจะแก้กันยังไงวะเนี่ย นะ มัน มันเป็นเหมือนเหมือนกันไง เออ คดีเหมือนเหมือนกัน แต่อีกคนนึงช่วย แต่อีกคนนึง อ่า ร้องเรียน อย่างเงี้ย เออ แล้วก็มันก็เป็นผืนเดียวกันด้วยนะ เป็นผืนที่ เป็นผืนที่เดียวกัน แล้วก็ใกล้เคียงกันด้วย ไม่ได้ต่างกันมากมาย ไม่ได้ไกลกัน เห็นไหม เออ หากินในบ้านใหญ่ใช่ไหม แอดก็เลยปวดใจกับเขานะ เขาคิดได้ยังไงนะครับ เออ คิดได้ยังไง เขากะว่าจะ กะว่าชาวบ้าน จะดึงชาวบ้านขึ้นมาเป็นตัวประกันด้วยไง เอามา เอามาให้เห็นว่านี่นะ เอ่อ มีคนบางคนเขาร้องมานะ เออ ชาวบ้านก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย เพราะว่าพวกนี้นะ กลุ่มนี้นะ มันก็ต้องถามว่าใครเป็นคนดำเนินการ ถูกไหมล่ะ อ่า คุณไปตีชาวบ้านเข้าไปด้วยเนี่ยนะ เออ มันไม่ถูกอยู่แล้ว อืม ตีชาวบ้านเข้าไปด้วย มันถูกที่ไหนแล้ว มันไม่ถูก ไม่มีใครเขา ไม่มีใครเขาชอบเลยล่ะ เอาพูดง่ายๆ งงนะ เอฟ ซี นะ ในเรื่องเดียวกันน่ะ อ่า ช่วยกับร้องเรียน <laughs> เออ แล้วก็มันก็แบบเดียวกันด้วย มันไม่ได้แตกต่างกันตรงไหนนะครับ กรณีบุกรุกเหมือนกัน งงไหม แก้ยาก เอฟ ซี แอดบอกได้เลยงานนี้นะ อืม ไม่รู้จะคิดยังไงนะ เขาไม่รู้เขาคิดยังไงคนพวกนี้นะ เออ คิดไปได้แปลกๆ คิดไปได้เรื่อยๆ เอาง่ายๆ เออ คิดในสิ่งที่ไม่ควรจะคิด ใช่ไหมตอนนี้มันขึ้นอยู่กับหลักฐานแล้วล่ะ เอฟ ซี แอดบอกเลยนะ ขึ้นอยู่กับหลักฐานว่าหลักฐานใครมีเยอะกว่ากัน เออ ชัดเจนกว่ากัน แน่นกว่ากันหลักฐาน อ่า นะ หลักฐานสำคัญที่สุดนะเรื่องนี้นะ แอดบอกเลยเลย หลักฐานสำคัญ ถ้าใครมีหลักฐานมากกว่าก็จะมีโอกาสได้โอกาสชนะแน่นอน อืม ถ้าไม่มีหลักฐานก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันบอกตรงว่าถ้าไม่มีหลักฐานเลยก็ทำไม่ได้แน่ๆ เพราะจะไปกล่าวหาลอยๆ โดยที่ไม่มีหลักฐานเนี่ย พูดลอยๆ มันก็ไม่ได้ อ่า คือเหมือนกับเราไปถ่ายภาพภาพหนึ่งมาเฉยๆเนี่ย ก็บอกนี่ไง ลุกป่า นี่ไงลุก แต่ไม่เห็นคนเลยอ่ะ ไปถ่ายภาพมาไว้เฉย แล้วก็ไประบุคนโน้นคนนี้ไปอย่างเงี้ย มัน มันดูแล้วมันไม่แฟร์ไง มันไม่ใช่ แจ้งซับซ้อนไปเลยใช่ไหมเออ ก็ ก็มันก็ต้องถามว่าใครเป็นผู้ไปร้องอ่ะ ใช่ไหมดอกอ้อมันต้องถามตรงนี้ก่อนว่าใครเป็นผู้ไปร้องเขาก็รู้เลยอยู่แล้วว่า อ่าทางนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยวกับชาวบ้านเขาไม่ได้สนใจชาวบ้านเลยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวด้วยเลย เราก็รู้อยู่แล้วว่าใครไปร้องถูกไหม เขาก็รับประกาศมาชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยว กับอีกฝ่ายนึงนะครับไม่ได้เกี่ยวกันกับผู้ร้องครั้งแรกนะไม่เกี่ยวเลย เออเขาก็ไม่ได้เอามา เอามาเอามาเป็นประเด็นด้วยซ้ำไป แต่อันนี้มันดึงเข้ามาเฉยๆนี่ไง <laughs> ดึงให้ชาวบ้านเขามีส่วนร่วม เออดึงเข้ามาเฉยๆนี่แหละ จริงๆเนี่ย ถ้าเขาไม่ไปร้อง เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้สนใจเอาจริงๆ เขารู้เฉยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า มันเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะอย่าลืมว่า เจ้าหน้าที่เขาเดินบ่อยเดินประจำแอดแอดไม่รู้ว่าเขาเดินเดือนหนึ่งน่ะจะเดินกี่ครั้งนะเดินบน แถวภูอ่ะเนี่ยเนี่ยแถวภูข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเขาจะมีหน่วยงาน อ่าเขาเดินอยู่ตลอด อาจจะ เดือนหนึ่งเดินครั้งสองครั้งก็ว่าได้นะก็เป็นไปได้เดินแอดเคยเห็นเขาเดินลงมาจากเขาแล้วก็เดินขึ้นไปเหมือนเก่า เดินลงมา ลัดป่าลัดอะไรเดินลงมาข้างล่างอ่ะแล้วก็เดินขึ้นไป อืมเดินกลับขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วก็เดินข้างบนข้างบนมีทางเดินอยู่แล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องเห็นอยู่ตลอดเวลาแล้วว่าใครทำอะไรใช่ไหมถ้างั้นเขาจะรายงานลูกพี่เขาไปแล้วสิ เออถ้ามันเห็นผิดสังเกตเนี่ยว่ามีชาวบ้านเขาไปตัดต้นไม้ ทำที่ทำกินนู่นนี่นั่นน่ะเขาก็ต้องฟ้องดำเนินการไปแล้วไม่ปล่อยมาเป็นสิบยี่สิบปีหรอก เอฟ ซี เออเขาคงไม่ปล่อยขนาดนี้หรอก เอาจริงๆ